มาจ้าทุกคนมาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ วันนี้เราได้เมนูตำค่ะ แต่วันนี้ยังไม่ได้กินนะคะ วันนี้จะมาตำให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ พี่น้องหอยเมื่อเช้านี่ไปเก็บหอยมาค่ะ เป็นหอยเชอรี่ค่ะ อยู่ที่นาสดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็บักหงก็อยู่ข้างเฮือนนะคะ มีบักกอกด้วยนะคน มีบักเขือเทศ ตำแล้วนะคะ ตำแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ ทุกคน ตำแบบลูกทุ่ง ใส่ไปเลยค่ะพริกแห้งนะคะเป็นคนที่ชอบกินพริกแห้งค่ะเพราะว่ามันไม่ขิวนะคะใส่ไปเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผงนัวนะคะ กับน้ำตาลนะคะ ทุกคนค่ะ
อืม
กรองมาอย่างดีแล้วนะคะ อย่างละซ้อน แล้วก็บรรเลงเลยนะคะวันนี้ยายเจ้ยมาเองนะ
เสียงหน้าคนสิบ่พัง
<laughs> การตำน่ะ การตำน่ะต้องตำแรงๆนะคะ ทุกคนตำไม่แรงไม่ได้นะ โอ๊ยมันนี้พอไทยเจ็บคอ มาทั้งสี่พี่น้องทั้งสี่ โอ๊ย
ได้นะ
เมื่อย นะคะ แล้วก็เอาเอามะเกล่นใส่นะคะ ทุกคนเนี่ยมะเกล่นนะมะเกล่นนี้ก็ซื้อมานะทุกคนเพราะว่าเรากำลังปลูกอยู่นะ มันยังไม่ขึ้น หน้าฝนเนี่ยก็คือปลูกยากมากเลยนะ มะนาวนี่ก็ปลูกเหมือนกันค่ะ ทุกคนค่ะปลูกนะคะ ใส่สองเปียงพอมะกอกนี่ก็ปลูกค่ะทุกคน อันนี้ก็คือมะกอกฟิตไว้เด้แช่ซองฟิตเด้ทุกคน นี่ออกมามันก็ยังสดๆเหมือนเดิมนะเห็นไหมเนี่ยนี่แช่ซองฟิตแล้วเราก็เอามาแช่น้ำสักหนึ่งนาทีก็พอนะคะ แบบนี้เลยค่ะนี่นะพี่น้องเนาะนี่ แซ่บนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกใส่ลงไป โอ้ยจวบจวบน้ำปลา ลืมปลาแดกวะเนี่ย
แต่บ่คงลืมประเดี๋ยว
โอ้ยนี่เราปลาแดกตัวนี้มาแล้วขาดอีหยังขาดอีหยัง
ไปไปมาเอามาเอามันบ่แซ่บ
นี่ของเสียบ
อะไร
มาแล้วค่ะทุกคนโอ้ยพี่น้องเอ้ยอะไรอยากหัวค่ะอยากหัวเนี่ยเขาลืมปลาแดก เขาลืมปลาแดกเขาฝ้าว่าสั่นเขาไปห้องในบ้านเขาไม่เอาปลาแดกมานะคะโอ้แก่ปลาแดกพี่น้องขออนุญาต ขวดใหม่ๆเลยนะคะ เขย่า
อืม
เขย่าเนาะ ขาดก็ได้ดินี่มันเป็นปัจจัยหลักมันเป็นปัจจัยหลักเลยนะปลาร้าเนี่ย ตำมงมีปลาร้ามันสิแซ่บ
น้ำเครื่องโคก
อืมน้ำเครื่องโคกมันนี่ได้สาน้ำแท้ๆมาเบิ่งมาเบิ่งไกลๆนะเบิ่งไกลๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เบิ่งไกลๆพี่น้อง
ไก่พอ
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงให้ปลาออกนะ สาน้ำก่อน สาน้ำก่อน โอ้ย
อืมอืม
แซ่บ มาค่ะถึงขั้นตอนการลงครกแล้วนะ มาดูขั้นตอนการลงครกกันนะคะ ขยับมาใกล้ๆนะคะจะว่าให้เบิ่งกันนะคะ โอ้ยเอาไปใส่มือใส่บดอก
ใส่มือจ้ะมือคืน
อืมขอล่างมาละ หอยพี่น้องเอ้ยหอย มือพอดีค้ำกับนี้มือใหญ่กับนี้ เก็บมาสดๆร้อนๆต้มมาแล้วเอาหัวออกแล้วนะคะ
นัวนัว
นัวแล้วนะคะทุกคน ขอบอกเลยว่า รอบนี้เด็ด เด็ดมาก ก็เสียกะไปหาหมอเลยนะคะ บอกเลยว่าฝีมือสาวเจ้ยโอ้ยายเจ้ยไม่เป็นยายนะคะ ฝีมือยายเจ้ยนี่สุดยอดเลยนะคะโค้ชบอกไว้เลยนะคะเสียบจนลืมผัว
อืม
นี่แล้วก็หาทุกคนจะเทให้เบิ่งนะเบิ่งใกล้ๆนะอย่าลงกล่องนะอย่าลงกล่องนะนี่ค่ะสีเลยพี่น้องสีเลยนะคะประกอบแผ่นออกมา กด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 
โอ้ย
บาทที่นี่จะเป็นเวลาห้วยด้วยนี่ผัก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 อีกก่อนผักกระถินบ่
ไปกินไม่กระถิน
กระถินนะคะไม่กระถินนะคะทุกคนนี้ไม่กระถินนะวิธีห้วยด้วยพี่น้องมึงวิธีห้วยด้วยแซ่บ
ดีกินบ่เนาะห่วยมัน
นะคะวิธีห้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเอาแบบนี้พี่น้องพร้อมเสิร์ฟค่ะแซ่บๆนะคะรสเด็ดรสดังจากยายเจ้ยเองจ้า มาแล้วจ้าทุกคนมาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ได้เมนูตำอีกเหมือนเคยค่ะ ทุกคนค่ะตำ
ตำ
ตำคือเกานะคะตำคือเกาแซ่บคือเกาค่ะ วันนี้ตำหอยเชอรี่นะคะตำเองค่ะ หอยก็หามาเองค่ะ พี่น้องจ้าหาเองเอียงหาเองเบิดเนาะค่ะ
ผักเอง
ซื้อแต่ข้าวปุ้นค่ะ
กับบักเล่น
กับเลนเท่านั้นค่ะ
อืม
ไปค่ะ จัดไปแม่หลิงเอาเลยลุยเด็ดมากค่ะทุกคนอืม
โอ้ย อืมเบิ่งแต่ท่าเบิ่งแต่ท่าตำเลยเนาะ
อืม เมื่อทาตำบด
เด็ดบ่เด็ด
เด็ดบ่เด็ดจิ้มหัวปลาแดกสดน้ำก็ด้วยพี่น้องขาดน้ำบ่ได้ขาดเธอขาดใจ
อืม
สดแต่บาทก่อน
อืม
มีแห้งยาวยาวยาววันนี้ไม่ได้โตนฮานแล้วนะไม่มีลูกโดดก็เลยบริโตนขอบคุณแซ่บๆเลยพี่น้องจิ้มซะก่อนมื้อนี้ทั้งเด็ดทั้งเผ็ดทั้งแสบทั้งโอ้ยหลายรสมื้อนี้
อืม
เจอน้อยหมองเกาผีหัวหอยเห็นบ่เจอน้อยหมองเกาผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อมาซิมฝีมือได้เด้อบอกเลยว่ากินแล้วลืมผัวเลยเด้ออืม
เพิ่นบ่กล้ามาเนาะ
อืมบอกว่ามาแฟนลืมผัวเม็ดกระถิน
อืม
โอ้ยร่วนหมดแล้วเป็นไงเป็นไงเผ็ดบ่
แซ่บ พอดี
ก็ดีมา
พอดีบ่เผ็ดหลาย
พริกแห้งมันยังบ่ออกฤทธิ์มันสิไปออกบัดท้าย
อืม
อ่อนมา
อืม
มาละ
อืมอืม
ต้องยำ เลิศสมันแตน
คักลายมือนี่เนี่ย
อืมอืมครับพี่น้อง
ขาดอย่างเดียว บ่มีบ่มีหน่อไม้นะ
ลืมไปแดก ข่อยลืมไปแดกเขาแล้วหันน้ำใหม่ไม่อยู่บริตุ่ม
นั่นล่ะ
ก็ออกอ้อมกว่าอยู่ ออกดีดีฝนก็ตกคู่มือคู่มือ ขาดแต่หน่อไม้แม่น พอบุ้งกับอยู่นะ อ๋อ แล้วก็ผ่านไป
อืม
ไปแบบบุ๊ มายังไว้ เป็นอย่างขอเอิญ
อืม อืม
แซ่บจัดพี่น้องมาเด้อ ขอตัวไปกินต่อกันเด้อทุกคน คลิปตำมาพร้อมตำแล้วก็มากิน มันจะยาวเติบหนึ่งนะทุกคน
เริ่มละเริ่มมาละ
คลิปหน้าจะเป็นตำอะไรนั้นโปรดติดตามคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะคลิปนี้เราสองคนบ๊ายบาย ไปกินข้าวต่อกัน